ความขัดแย้งเนี่ยนะ เป็นความหมายหนึ่งของทุกขังนะ ความหมายของทุกขังก็คือมีความขัดแย้งมีความกดดัน ความขัดแย้งเนี่ยนะ ก็คือความ แตกต่างกัน ความไม่เหมือนกัน ความขัดกัน ไปคนละทาง ไปคนละแนว ซึ่งมีอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งในธรรมชาติ ในสถาปัตยกรรม ในตัวบุคคล ในสัตว์ ความขัดแย้งเนี่ยนะ เป็นความหมายหนึ่งของทุกขังนะ ความหมายของทุกขังก็คือมีความขัดแย้งมีความกดดัน ยากที่จะทนอยู่ในสภาพเดิมได้ เป็นของที่ไม่มีความสมบูรณ์อยู่ในตัวมีความทุกข์ ลมพัดมาก็มีสิ่งมาขวางทางลมเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน ภูเขา กำแพงหิน สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในธรรมชาติ นะ สำหรับอยู่ในสถาปัตยกรรมเราก็จะเห็นนะ เนี่ยอย่างอาคารทุกหลังนั่นแหละ มีเสา มีคาน เห็นไหม เสาก็เป็นแนวดิ่งแนวตั้ง คานก็เป็นแนวนอน เนี่ยมันขัดกันนะ เนี่ยถ้าไม่ขัดกันอย่างนี้เนี่ยมีแต่แนวตั้งทั้งหมดนี่มันจะเป็นอาคารได้อย่างไรมันเป็นไม่ได้หรอก เอ้าแม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่นี่เห็นไหม เนี่ย ใยด้ายหรือ ที่เขาทอกันเนี่ย มันทอเป็นแนวตั้งกับแนวขวาง มันขัดกันเนี่ย ลักษณะขัดกันโดยอย่างนี้แล้วมันทำให้ก่อการยึดโยงกัน การเชื่อมประสานกัน แล้วเกื้อกูลต่อกันนี่ นี่มันก็สร้างสรรค์กันนะ ความขัดแย้งเราพูดถึงความขัดแย้งมันไม่ใช่หมายถึงในแง่ ลบแง่เนกาทีฟอย่างเดียวเนี่ย ในแง่สร้างสรรค์ก็ได้ ถ้าหากว่า มันไม่มีความขัดแย้งทางสร้างสรรค์แล้วเนี่ยนะ ถ้าน้ำไหลมาเนี่ยไม่มีอะไรขวางทางน้ำเป็นยังไง มันไหลไปหมดเลยนะ ไม่สามารถจะกักเก็บน้ำได้เลยนะ สร้างคันดินขึ้นมาก็ดีสร้างเขื่อนขึ้นมาก็ดี สร้างคูคลองขึ้นมาก็ดีสร้างลำรางขึ้นมาก็ดีเพื่อขวางทางน้ำให้มันไหลไปโดยธรรมชาติจะได้เก็บกักน้ำเกิดระบบชลประทานเอาน้ำเนี่ยไปใช้งานได้นี่เป็นความขัดแย้งในเชิงสร้างสรรค์ แม้กระทั่งว่าแดดส่องมาก็ต้องสร้างอาคารบ้านเรือนไปขวางทางแดดเอาไว้แม้นเราจะ อยู่อาศัยกันได้อย่างไร นี่ในเชิงสร้างสรรค์ แล้ว มีแต่เชิงสร้างสรรค์อย่างเดียวเหรอความขัดแย้งในเชิงทำลายมีไหมมี นอกจากสร้างสรรค์แล้วมันก็มีในเชิงทำลายได้ ธรรมชาติก็สอนให้เห็นนะ น้ำไหลมาแรงๆมีอะไรไปขวางทางน้ำ ถ้าน้ำไหลเชี่ยวนะกำลังน้ำมาก ไอ้สิ่งที่ไปขวางทางน้ำนี่พังไหม พังเลยนะ กำลังน้ำนี่แรงมากเลย เนี่ยสึนามิยังไงคลื่นยักษ์ยังไง ลมก็เหมือนกันนะถ้าลมพัดมาเออนี่แหละแรงๆมีอะไรไปขวางทางลมเป็นไงทอร์นาโดเป็นไง พังอีกนั่นแหละนี่มันเป็นความขัดแย้งที่รุนแรงความขัดแย้งในเชิงทำลายกัน อันนี้เป็นต้น มนุษย์ก็ควรจะเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ ตัวเรามีความขัดแย้งอยู่ในตัวไหม ของเราก็มีความขัดแย้งอยู่ในตัว ชีวิตเรามีร่างกายกับจิตใจ ทางด้านกายภาพร่างกายของเราก็มีความขัดแย้งกันอยู่เนี่ยมันไปคนละแนวมันไม่ไปแนวทางเดียวกันเอาดูใบหน้าของเราก็ได้ คิ้วเป็นแนวอะไรคิ้วก็เป็นแนวขวาง จมูกก็เป็นแนวตั้ง ใช่ไหม ตาก็เป็น แนวขวาง ริมฝีปากก็เป็นแนวขวางฟันก็เป็นแนวตั้งหูก็เป็นแนวตั้งแล้วทำไงใบหน้าเกิดความอะไรเกิดความงามที่สมดุล ถ้าหากมันเป็นแนวเดียวกันหมดล่ะ ทุกอย่างเป็นแนวตั้งหมดคิดดูสินะ ลูกตาไอ้ตาก็เป็นแนวตั้งปากก็เป็นแนวตั้งเออคิ้วก็เป็นแนวตั้งโอ้มันจะเป็นมนุษย์พันธุ์ไหนเนี่ย มันจะเกิดความงามได้ยังไง ความขัดแย้งก็เกิดความงามที่สมดุลกันได้นี่ขัดแย้งในเชิงสร้างสรรค์ ก็เหมือนกัน แล้ว <coughs> จิตใจของเราล่ะ จิตใจของเราเอาเฉพาะตัวเราก่อนนะ มีความขัดแย้งไหม ทำไมจะไม่มี เดี๋ยวเราก็ต้องการอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนละเปลี่ยนความคิดละต้องการอีกอย่างหนึ่ง ให้ความต้องการแบบแรกกับความต้องการแบบหลังนี่เหมือนกันไหมบางทีต่างกันสิ้นเชิงนะขัดกันสิ้นเชิงนะ เดี๋ยวเราก็ชอบสิ่งนั้น เอ้าไม่นานก็เบื่อแล้วกลับเป็นชังละ หรือเดี๋ยวเราก็ชังสิ่งนี้เอ้าต่อมาก็กลับเป็นชอบแล้ว มันก็ขัดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปไว้ใจเรานะ ใจของเราเปลี่ยนได้นะ นี่ไม่นับว่า มันไปขัดกับคนอื่นนะ ทีนี้ ถ้าความขัดแย้งเนี่ย มันแตกต่างกันในการอยู่ร่วมกันไปขัดกับคนอื่นล่ะ มันเป็นได้ทั้งในสร้างสรรค์และในทางทำลาย นะ ในเชิงสร้างสรรค์ก็คือว่าความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ย ก่อให้เกิดการเลือกเฟ้นความเห็นที่เหมาะสม ไม่ใช่เป็นความเห็นที่ถูกที่สุดนะ ความเห็นที่ถูกที่สุดดีที่สุดมันไม่มีหรอก สิ่งที่ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดไม่มีในโลกเพราะทุกขังก็บอกแล้วไงความหมายทุกขังนอกจากหมายถึงความขัดแย้งความกดดัน หรือความไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมได้ความทุกข์ก็ยังหมายถึงสิ่งต่างๆเกิดจากปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาไม่มีความสมบูรณ์อยู่ในตัวเพราะฉะนั้นความเห็นที่ดีที่สุดไม่มี ถูกที่สุดก็ไม่มี มีแต่ความเห็นที่เหมาะสม กับสถานการณ์หนึ่งในห้วงเวลาหนึ่งตามเหตุปัจจัยหนึ่งเท่านั้นเองมันเหมาะสมเท่านั้นเองนะ พอสถานการณ์เปลี่ยนไปเวลาเปลี่ยนไปเหตุปัจจัยเปลี่ยนไปไอ้สิ่งนั้นที่ว่าดีๆที่ว่าเหมาะสมเป็นไง มันอาจจะไม่เหมาะสมแล้ว เมื่อมีความเห็นต่างกัน ถ้าใช้ความเห็นต่างในเชิงสร้างสรรค์ก็เลือกเฟ้นความเห็นที่เหมาะสม ไม่ว่าของใครผิดของใครถูกนะเพียงแต่ว่ามีความเหมาะสม กับสถานการณ์กับเวลากับเหตุปัจจัย เท่านั้นเอง แต่ถ้าเผื่อว่าแต่ละฝ่ายมีความเห็น และไม่ยอมลดลาวาศอกต่อกัน นะยึดถือความเห็นของตนเป็นใหญ่ พอมีความเห็นแตกต่างกันขัดใจเป็นยังไงล่ะ ก็ไม่ยอมกันแล้วล่ะ ก็เกิดทิฏฐิมานะความถือตัวถือตนถือความเห็นของตน ก็ขัดใจกันขัดใจกันก็ขัดแย้งกันรุนแรงขึ้นพอขัดแย้งกันรุนแรงขึ้นแต่ละฝ่ายก็ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลไม่ยอมกัน เป็นยังไง ทำร้ายทำลายกันเพราะ มันเป็นความเห็นที่รุนแรง เหมือนน้ำที่ไหลมาแรง ลม ที่พัดมาแรง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจะได้เข้าใจถึงว่าความขัดแย้งที่มันมีอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีทั้งในเชิงสร้างสรรค์และในเชิงทำลาย คนที่ฉลาด ก็ย่อมเลือกเอา ความขัดแย้งที่สร้างสรรค์นั่นแหละ เขาจะไม่ใช่ความขัดแย้งในลักษณะของการทำลายกันนะ ก็แน่นอน ในธรรมชาติเนี่ยนะแต่ละขณะแต่ละเวลาเนี่ย มันก็ยังต่างกันเลย เดี๋ยวแดดก็ ส่องลงมา อ่อนเดี๋ยวก็แรงก็ตามกาลเวลานั่นแหละนะ น้ำก็เช่นเดียวกันไหลลงมามากน้อยก็ตามฤดูกาลตามลักษณะทางไหลของน้ำว่ามันลาดลุ่ม หรือมันเป็นที่ราบ แล้วความเห็นของคนเนี่ย แตกต่างกันนะ เมื่อกี้ได้พูดว่าขนาดตัวเราเนี่ยตัวเราความเห็นของเราก็ยังเปลี่ยนความเห็นได้ นับประสาอะไรกับคนอื่น จะให้ทุกคนมีความเห็นเหมือนกันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะแต่ละคนเนี่ยมีความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งต่างกัน มีประสบการณ์ต่างกัน มีทัศนคติเนี่ยต่างกันและที่สำคัญนะ มีความต้องการต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ย่อมมีความเห็นต่างกันเป็นแน่ แต่ความเห็นต่างนั้น จะทำอย่างไรที่ให้ความเห็นต่างมันเป็นความเห็นในเชิงสร้างสรรค์ ไม่ใช่เป็นความเห็นในเชิงทำลายกัน นะ ถ้าเผื่อความเห็นของคนรอบข้างเป็นความเห็นที่เป็นมิจฉาทิฏฐินี่แหละ เนี่ย เราไปแก้ความเห็นของพวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้ไหม มันแก้ไม่ได้หรอก นะ เพราะความเห็นใครเนี่ย แต่ละคนก็ต้องแก้ความเห็นของตัวเองเปลี่ยนความเห็นของตัวเองคนอื่นจะไปบังคับนี่มันยากเพียงแต่เราเนี่ย ให้ข้อมูล ให้ความรู้ให้คำแนะนำเราทำได้แค่นี้ ตัวเราเราก็ต้องกลับมามองความเห็นของเรา ว่าความเห็นของเราเนี่ยมันตั้งอยู่บนสัมมาทิฏฐิ หรือมิจฉาทิฏฐิถ้าเป็นความเห็นถูก คนอื่นเขามีมิจฉาทิฏฐิ แล้วมันคนละเนื้อ เราเปลี่ยนความเห็นเขาไม่ได้ เราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร ระหว่างความเห็นต่างระหว่างฝ่ายสัมมาทิฏฐิกับฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ เนี่ย ก็ต้องพยายามหาจุดร่วมนะ หาจุดร่วม ความเห็นบางเรื่องเนี่ย มันลงกันไม่ได้เลยพอเขาเลือกความเห็นของเขาอย่างนั้น ก็ชอบของเขาอย่างนั้น เขาเชื่อปักใจของเขาอย่างนั้นเขาศรัทธาของเขาอย่างนั้น ก็ปล่อยให้เขาเชื่อไปเขาเลือกข้างแล้วเลือกอย่างนั้นแล้ว เราจะเปลี่ยนเขาเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ นะแต่มันก็มีความเห็นอีกหลายอย่างเนี่ย ที่มันร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง เวลาคุยอะไรที่เป็นประเด็นความเห็นที่ต่างกัน ก็ไม่ต้องไปคุยหรอก แต่ถ้าเผื่อต้องอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ในองค์กรเดียวกันหรือในอยู่ในครอบครัวเดียวกัน บางทีก็ต้องถือเสียงส่วนใหญ่นั่นแหละ อยู่ในประเทศในสังคมเดียวกันในประเทศชาติเดียวกันก็ต้องเอาความเห็นของเสียงส่วนใหญ่ นี่แหละ เมื่อเสียงส่วนใหญ่ว่าอย่างไร เราเองในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนั้น ขององค์กรของสังคม หรือของประชาคมนั้น เราเองก็ต้อง ยอม ยอมรับ มติของเสียงส่วนใหญ่แม้เราจะไม่เห็นด้วย อย่างนี้แหละ แม้เราจะต้องฝืนใจ เราก็ต้องยอมรับ แต่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเปลี่ยนความเห็นนะถ้าความเห็นเสียงส่วนใหญ่มันผิดอย่างเงี้ย มันผิดมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มตินั้นเนี่ยมันเป็นมติที่ผิด เป็นโทษ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเห็นด้วย แต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปขัดแย้งกับเขา เนี่ยอย่างเสียงส่วนใหญ่บางทีมันผิดจริงๆด้วยเนี่ยพวกมากลากไปเนี่ยนะแต่เราเป็นเสียงส่วนน้อยในเมื่อเขาจะเอาอย่างนั้นก็ปล่อยเขาทำไป เนี่ยเพราะ จริงๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย กาลเวลาเขาจะพิสูจน์ว่าไอ้ความเห็นอย่างนั้นเนี่ยมันผิด นะ เราเองเป็นไม้ซีกบางทีจะไปงัดไม้ซุงแล้วมันก็งัดไม่ได้หรอก เว้นแต่ว่าเอาละ ในองค์กรนี้ มันมิจฉาทิฏฐิทั้งนั้นเลยมันเห็นผิดทั้งนั้นเลย เราอยู่ไปเนี่ยนะก็ทำให้คุณธรรมเราเสียเปลืองตัว เราก็หา ที่อยู่ใหม่สิ ย้ายองค์กรสิ ย้ายที่ทำงานสิ ถ้าเรามีศักยภาพจะย้ายได้นะ ย้ายถิ่นฐานสิ ย้ายชุมชนสิ ถ้าเราเห็นว่ามันไม่ไหวแล้ว ถ้าเรามีศักยภาพได้ นะ แต่ว่าไม่ว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหน เราก็ต้องเข้าใจนะ ในธรรมชาติมันก็มีความขัดแย้งกันเป็นเนื้อของมันอยู่แล้วแหละเว้นแต่ว่ามันพอจะรับได้ หรือไม่สามารถจะรับได้อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูเป็นกรณีไปนะ อย่างแรกหุบปากเอาไว้ก่อน <laughs> เพราะอะไร เพราะเวลาเราไม่เห็นด้วยนี่เราแสดงออกมานะคำพูดนี่แหละเร็ว สีหน้าด้วยเนี่ย ต้องรู้จักแต่งหน้าแต่งหน้า เออ อย่างน้อยก็ กล้ำกลืนเอาไว้ ข่มเอาไว้ ฝืนเอาไว้แต่ปกติแล้วพอไม่เห็นด้วยปั๊บเนี่ยนะ อะไรมากระทบเห็นด้วยปั๊บมันหลุดออกไปทันทีเลยทั้งสีหน้าทั้งแววตาทั้งคำพูด นี่แหละ พอหลุดออกไปแล้วเนี่ย มันก็เกิดปฏิกิริยาโต้ตอบกลับมา ฝ่ายคู่กรณีเนี่ย เมื่อไปขัดกับเขาเนี่ยเขาก็โต้ตอบกลับมา ถ้าเราใช้การโต้ตอบ คำพูด ที่รุนแรงก้าวร้าว เขาก็จะโต้ตอบกลับมาก้าวร้าวอาจจะมากกว่าเราอีก แล้วเราก็โต้ตอบกลับไปด้วยความก้าวร้าว มันก็กลายเป็นวิวาทะเกิดขึ้นอันแรกเนี่ยเมื่อเราไม่เห็นด้วย เรามาตั้งต้นที่เรา เนี่ย ไม่พอใจหุบปากไว้ แล้วก็ หายใจเข้าลึกๆแทนที่จะจะไปเพ่งกรณี ของความเห็นต่างนะ เรามาทำความเข้าใจโอ้ เขาเห็นของเขาอย่างนั้นเอง เขาเชื่อของเขาอย่างนั้นเอง เขามีนิสัยของเขาอย่างนั้นเอง ให้เข้าใจเขานะ ถ้าเราไม่เข้าใจเขาเราก็อยากให้เขาได้อย่างใจทำไมเขาไม่เห็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมเขาไม่คิดอย่างนี้ ทำไมเขาไม่พูดอย่างนี้ ทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ ถ้าเขาเชื่ออย่างนั้นเขามีความเห็นอย่างนั้น เราไม่สามารถจะเปลี่ยนความเห็นเขาได้ ก็ต้องให้พื้นที่ให้จุดยืนเขา โดยเฉพาะความเห็นต่างเนี่ย ก่อให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยนะ ถ้าแต่ละฝ่ายจะเอาชนะคะคานพูดถึงเหตุผลของตัวเอง ว่าดีกว่าถูกกว่าเนี่ย มันก็ไม่ยอมกันเพราะแต่ละคนก็จะมีความเห็นของตัวเองมีเหตุผลมาสนับสนุนความเห็นของตัวเองอยู่เสมอ โดยบางทีก็ขาดปัญญาแล้วขาดหลัก ที่จะยึดว่าอะไรเป็นความเห็นถูก อะไรเป็นความเห็นผิด แล้วก็ต้องพยายาม ให้พื้นที่เขามีจุดยืนเขาอยากเห็นอย่างนั้นก็ให้เขาเห็นไป เราไม่เห็นด้วย นะเราก็หลีกเลี่ยง ที่จะไปโต้ตอบเขาเสีย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกไปสอน จะไปเปลี่ยนความเห็นเขาถ้าเราไม่อยู่ในสถานะ ที่จะบอกสอนหรือเปลี่ยนความเห็นเขาได้นะ ตัณหานั่นเองที่มันกดดันเรา ที่มันคลองใจเราอยู่นี่แหละ ที่ทำให้เราไปเที่ยวขัดแย้งกับคนโน้นคนนี้คนนั้นก็ทุกข์เพราะแรงตัณหานั่นเอง